ได้เคยเล่าไว้แล้วว่าคุณยายก็มีคุณลุงกับเขาเหมือนกันแต่เป็นตำรวจ และตำรวจสมัยโน้นไม่ค่อยมีงานทำเพราะผู้ร้ายไม่ค่อยจะมีให้วิ่งไล่ตามจับกัน คุณลุงเล่าให้ฟังเรื่องเมื่อครั้งถูกย้ายไปอยู่สุราษฎร์แต่ก่อนเรียกเมืองชัยยาเป็นจังหวัด แต่ภายหลังถูกยุบเป็นแค่อำเภอ ขึ้นอยู่กับจังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณลุงคนนี้ถูกย้ายวนเวียนอยู่ปักใต้นั่นเอง จังหวัดชัยยาแต่ก่อนเป็นเมืองไม่มีผู้คนมากนัก ผู้คนต่างก็เป็นคนดีไม่มีโจรผู้ร้ายให้จับไม่มีคดีให้ทำจึงต้องไปทำอย่างอื่นแทนการจับผู้ร้าย ปราบช้างเกเรปราบเสือมีหางปราบจระเข้เป็นต้น เช่นชาวบ้านมาร้องทุกข์ว่าเสือชุมชอบมาลักวัวที่เลี้ยงเอาไว้ไปกินก็ต้องไปปราบเสือให้ชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ที่ชัยยามีคลองมากและมีมากที่สุด มีที่ลุ่มมาก เวลาหน้าน้ำที่ลุ่มเหล่านี้น้ำก็ท่วมถึง ในคลองก็มีจระเข้มาก จระเข้ก็จะลอยเข้ามาอาละวาดรบกวนชาวบ้านที่อยู่แถบที่ลุ่ม จระเข้แต่ละตัวตัวโตๆทั้งนั้น คุณลุงก็ต้องย้ายหน้าที่ไปปราบจระเข้ให้ชาวบ้านอีก จระเข้ที่ปราบได้มานั้นพอได้มาก็จัดการแล่หนังทางด้านข้างเอาไปฟอกทำกระเป๋าได้มีราคาแพง ส่วนเนื้อนั้นก็เอามาแกงเผ็ดกินกันอร่อยไปเลย ส่วนที่แย่งกันมากนักหนานั้นก็คือตอนโคนหาง เนื้อมันมากและอร่อยที่สุด ยกให้คนยิงได้กิน เนื้อตรงนั้นเรียกว่าบ้องตัน และอีกอย่างคือดีของจระเข้เป็นยาอย่างดีราคาแพงตากแห้งไปส่งร้านขายยาได้ถึงอันละ6 บาท ชาวบ้านก็ได้กินเนื้อจระเข้กันอร่อยและปลอดภัยขึ้นด้วย เพราะตกค่ำมืดหน่อย ลงอาบน้ำไม่ได้จระเข้มักมาคาบเอาไปกิน บางคนอาบน้ำจระเข้มาคาบเอาไปกินเหลือแต่ขันกับผ้าขาวม้าเช็ดตัวเท่านั้นตัวถูกจระเข้คาบเอาไปแล้วมันชุมจริงๆวันหนึ่งพระมาร้องทุกข์ว่าจระเข้มาเอาหมาที่ท่านเลี้ยงไว้ใต้ถุนกุฏิไปกินวันละตัววันละตัวทุกวัน ทั้งที่วัดนั้นอยู่บนที่ดอนแท้ๆขอให้ไปปราบหน่อยหมาหมดวัดแล้ว คุณลุงต้องไปปราบอีก ตอนกลางคืนต้องคอยไปเฝ้าดูว่าจระเข้มันมาทางไหนจึงคาบเอาหมาไปกินได้ ปรากฏว่ามันขึ้นมาจากคลองซึ่งอยู่ไกลวัดเดินมาคาบเอาไป วันนั้นคุณลุงบังเอิญมีผู้ช่วยด้วยมันกำลังมาคาบเอาหมาไป หมาร้องจนสุดชีวิตคุณลุงก็ยิงมันจึงหนีไป แต่ที่นั่นห่างจากคลอง มันหนีไปทางต้นไม้ใหญ่ที่มีรากรกรุงรัง มันจึงไปติดรากรกรุงรังของต้นไม้นั้น หมาก็หลุดรอดออกมาได้ด้วย คุณลุงจึงยิงมันได้เต็มที่แล้วก็เอาเนื้อไปแกงกินกันอย่างเคยอีก พระท่านจึงได้อยู่เป็นสุข หมาตัวนั้นก็รอดตายไปรักษาแผลที่ขาหายได้แต่ก็กระเพลกกระเพลกหน่อย แล้วคุณลุงยังเล่าอีกว่า เจ๊กสองคนพายเรือมาในคลอง อีกคนอยู่หน้าอีกคนอยู่หลัง พายไปก็คุยกันไปพลาง อยู่ดีๆคนหลังไม่ตอบ เลี้ยวหลังไปหายไปแล้ว จระเข้คาบเอาไปกินแล้วจะร้องให้ใครช่วยก็ไม่ได้ รุ่งขึ้นจึงคิดแก้แค้น จำที่ไว้ว่าตรงไหน วันรุ่งขึ้นก็เอากระทะต้มฟักร้อนๆเดือดไว้ข้างหลังแล้วพายไปถึงที่ตรงนั้นทำเสียงเหมือนคนคุยกันอีก มันก็โผล่มาอีก เจ๊กนั้นก็เอาพายเขี่ยลูกฟักร้อนๆโยนตูมลงไป จระเข้มันก็คิดว่าได้ลาภอีกคนนึงแล้วก็อ้าปากรับอย่างเต็มที่กลืนฟักร้อนๆเข้าไปเต็มที่มันดิ้นจนน้ำแตกกระจายเพราะความร้อนของฟักต้มนั้นปราบจระเข้ได้ดี จึงเอาอย่างกัน เมื่อจระเข้กินคน คนก็กินเนื้อจระเข้เป็นการแก้แค้นกันแทน คุณลุงคนนี้ก็เป็นนักปราบจระเข้ไม่แพ้คุณลุงเศรษฐีของคุณตาเพราะปราบได้มากตัวกว่า มีหลายคนที่คิดวิธีปราบจระเข้ได้เหมือนกันเช่นล่อให้มันงับไม้ทองหลางซึ่งเนื้อนิ่มแล้วถอนไม่ออกก็ต้องเสี่ยงกันตายลงทุนไปลอยคอในน้ำด้วย แต่คุณลุงใช้ปืนยิงที่ตาเพราะเป็นจุดอ่อนที่สุด บางคนกล้ามากขนาดเอาไม้ไปค้ำปากมันแล้วมันก็หุบไม่ได้ฟาดไปฟาดมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หลุด หุบปากก็ไม่ได้จนเหนื่อยไปเอง รุ่งเช้าก็จับมาถลกหนังแล่เนื้อกินกันยกใหญ่ เพราะจระเข้ที่นั่นตัวใหญ่มากจริงๆมีคนคนหนึ่งถูกจระเข้คาบไปแล้วภาวนาขอให้รอดถ้ารอดแล้วจะบวช จระเข้นั้นเกิดไปติดตะข่ายจึงหลุดมาได้และบวชจนตลอดชีวิตเหมือนกับที่อธิษฐานไว้เมื่อตอนจระเข้คาบเอาไป ใครๆไปหาก็เอาแผลออกอวดว่าถูกจระเข้คาบไปแล้วยังรอดมาได้เพราะชะตายังไม่ขาด
สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านมีความทรงจำในตอนเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต การละเล่น การเรียน หรือแม้แต่เรื่องของความประทับใจต่างๆในอดีต และเมื่อพูดถึงหนังสือสารคดี เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็ก ทุกคนคงจำได้นะครับ เป็นหนังสือสารคดีที่ย้อนไปเมื่อรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 ประมาณปีพุทธศักราช 2460 ถึง 2475 เมื่อคุณตาคุณยายของเรายังเด็กนั่นแหละครับ ก็จะเป็นการสะท้อนโดยการ สื่อนะครับ เป็นสื่อวิดีทัศน์เล่าผ่านหนังสือเสียงนะครับ เป็นการสร้างสรรค์บทเพลงนำมาเล่าให้เห็นถึงความงดงามและความประทับใจ โดยมีท่านอาจารย์ณัฐ ยนตรารักษ์ศิลปินศิลปาธรสาขาดนตรีเป็นผู้บรรเลงเปียโนนะครับสำหรับในการจัดทำนั้นก็ กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคม FerociPhilharmonic แห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน จะเป็นอีกมุมหนึ่งในการสื่อถึงน้องๆที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น จะทำให้เห็นถึงในอดีตว่าขี่ช้างเป็นยังไง ใช้รถม้าเป็นยังไงนำมาสู่ความงดงาม แล้วก็ทำให้เห็นถึง บ้านเมืองในอดีตนะครับ บ้านเมืองปัจจุบันเราจะเติบโตหรือพัฒนากันได้อย่างไร คิดว่าทุกท่านก็จะมีความประทับใจไปกับสารคดีชุดนี้เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กครับ